นี่ฉันซื้ออนิมาโอ้ย นี่นี่โอ้ยยาไม่รู้ ตอนนี้ โอ้ทุกคนน่าจะกำลังอ่าน <laughs> กำลังจะบอกว่าทุกคนน่าจะกำลังแบบทักทายผู้ชมของช่องตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เปิดเพลงโคนันเลย
โอเคเปิด <laughs> หายไปสองคนด้วย เออ นายมาจากไหนอ่ะ ตอนให้กำลังใจนะโอ้โอ้นะ โอ้น่ากลัวมากน่ากลัวที่สุด
คนที่น่ากลัวคือคนที่มาตดใส่คนอื่นนะคะ
ไอ้ นายไม่คุยกับเรา
เฮ้ยเราลืมเปิดไฟ ไม่ได้
ดูสิคะ โบราณสถานแห่งนี้เออทำอะไรกันที่นี่หรอ
เขาเขา เขามองไม่เห็นเพราะว่าเขามี
ดูเน่ดูเน่
ไม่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 คนเยอะแยะ
คุณพี่คุณพี่คุณพี่
คุณโจน่าคุณโจน่าอย่ามา
ไม่ไม่ไม่เคยเชื่อใจสุดเลย อะไรอะทำอะไรกันอะอ๋อพิสูจน์กันอยู่เหรอ
เอ้า
เอ๊ะ
เอ้า
เอ๊ะ มัวแต่งงแบบโดนพิราบจามใส่ทุกคนเลย
เฮ้ย ฉันมีพลัง
อะไร สวัสดี
สวัสดี
ครับ
โอ้วาย
อะไรเนี่ย
เน่เข้าท่อเน่เข้าท่อผมอยู่กับปู้ผมภูปู้บริสุทธิ์
ปูมันกินคน
สวัสดีค่ะ
ยุ่ง
เฮ้ยทำไมล่ะคะ
ยุ่งกับฉัน
เป็นใช่ไหมล่ะ
พี่ไอโตะ
เฮีย
เอ้า ตอนแรกจะหมดปู้แต่ว่าไปแล้ว อ้าว
เพิ่งเดินมาเจอตอน
โซน่า
โซ
โซน่า
คนใช่ไหม
โซน่า
โซน่า
คุณ
โซน่า
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
โซน่าเป็นร่างทรง
ไม่
พูดแล้วโหวตเลย
เออไอคนโหวตผมนี่แหละที่ใช่
ตัวนี้น่ากลัวจริงๆ
กูบอกแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่โลกหลังความตายนะโซน่า
ไอ้ตูดมันวางแผนเรื่องนี้ไว้ ไอ้ตูดมันจะชนะคนเดียว
ไม่บัฟเลย
ฆาตกรทำไมคุณไม่ฆ่าให้มันจบจบไปแล้ว
พี่ไอโต
คุณแน่ๆเลย คุณ
ตาหน้าไม่รอดแน่ โอ้โห และนูเนนเป็นแคนาเดียน
อ้าวทำไมเป็นผมล่ะ
ใช่ ถูกต้อง เก่งมากนูเนน
คือผมสีเขียว
เขียวก็แย่
เดี๋ยว พวกคุณมันใจร้าย
Yeah, boy.
ผมคือห่าน
ฉันน่ะจะไม่เชื่ออะไรพี่อีกแล้วว้า
อ้าวเฮ้ย
ปกป้องทุกคน
ไอไอโตะไม่ไม่น่าปลอดภัย
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
โซน่าเป็นร่างทรงโหวตพี่ไอโตเลยโหวตพี่ไอโตโหวตพี่ไอโต
A few moments later.
เสมอ
กดจริงเหรอกดจริงเหรอ
Why are we still here? Just to suffer?
สนามมันลงเลย
เขาเดินกันเป็นหมู่คณะเขาเดินกันเป็นหมู่คณะ
Yeah, boy.
อ้าว สวัสดีค่ะเพื่อน ออมเปล่าค่ะ หนูเปล่าเป็นนะโอ้ยโอ้ย สวัสดีค่ะ นายบริสุทธิ์ได้เปล่า
งาบแม่งเลยงาบเลยงาบเลย
ผมเสร็จแล้วนะผม
อะไร อะไร
นาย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 โอ้ย ไม่นะ ไม่นะ
เมื่อกี้มันนัวมากเลยนะ
โหโห
อ้าว
ปาดตอนหน้า
อ้าวแล้ว
เอาเกลือเนี่ย ถ้าไม่มีตัวเนี้ยไม่มีเกมนี้เลยเบโตะจริง
นกพิราบ
เดี๋ยวดิหายแล้ว รักษาแล้วค่ะ อ้าว
เฮ้ย พี่เจียน
หนูหนูหายแล้ว ฉันหายแล้ว ทุกคนอ้าตายแน่เลยตายแน่เลยทุกคน ปูเป็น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 
นายรู้ได้ยังไงว่าเรา
เพราะว่า ปูเป็น
เปล่านะ
จริง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วนายไม่ทันแล้ว
A few moments later.
โอ้ยละอามายืน <laughs> เป็นบอยแบนด์ เอ้า
เอา เอาเอางานเข้าแล้ว
เอ่อพี่ไอโตะพี่ไอโตะซาซา
พี่ไอโตเดินผ่านศพเหรอ
พี่ไอโตแบบเดิน
คิดไม่ออกบอกบทไอโตะอะ
ไม่ทำผม
คิดไม่ออกบอกไอโตะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
พวกคุณมันใจร้าย
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
บอกเลย ทำอะไรกันอยู่คืออะไรพูดอย่างนี้คน
อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ นี่คือโฮคุเหรอ
เธอ ยังมีฉันเสมอแม้เราไม่พบเธอ แต่ฉันยังคงเป็นเหมือนเดิม
นายนายมองในตาเรานะ นายมองตาเราไว้
นายนายเราเรามีอะไรจะบอก เรามีอะไรจะบอก
เราไม่ฟัง
อ่ะคนอื่นฟังก็ได้โซน่ามีอะไรจะบอก
ไม่ต้องฟัง
โฮคุโฮคุ โฮคุโซน่ามีสัมผัสที่หก โฮคุปลอมปะเนี่ยโฮคุไม่พูดเป็นโฮคุปลอม ฉันจะลากพวกมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โอ้หนูยังไม่ได้เป็นปาร์ตี้เลยหนูยังไม่ได้เสียงปาร์ตี้หนูตายอีกแล้ว